เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักเล่นเกมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเอ่อขุดสมบัตินะครับเอ่อของเอ่อ อะไรวะขอดูหน่อย ร่างเทพ <laughs> เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ร่างเทพของสัตว์วิเศษนะครับ เออ สัตว์วิเศษตรงนี้นะครับมันจะอยู่ในช่องตำราภูผานาทีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูวิธีเข้าก่อนนะครับ วิธีเข้า ให้เพื่อนๆกดมาหน้านี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้าไปตรงตำราช้างไห่นะครับ กดเข้าไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ เลื่อนมาตรงนี้นะคำว่าสัตว์วิเศษนะครับมาแล้วก็ ตรงนี้เลยนะครับคำว่าจำแลงเทพนะครับกดเข้าไปทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็เลื่อนลงไปคำว่าผจญภัยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ อ่าคือตอนนี้นะครับผมมี มีกุญแจที่มันใช้ขุดนะครับ แต่มันไม่ใช่กุญแจนะมันจะเป็นรูปแบบพลั่วนะครับ เป็นพลั่วตักดินนะครับ อยู่ร้อยกุญแจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าร้อยกุญแจเราสามารถจะเปิดครบทุกช่องได้หรือเปล่านะครับ เราสามารถจะเปิดได้แบบครบทุกช่องหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มันมีอยู่ทั้งหมดสามสิบช่องนะครับสามสิบช่องนี้เลยนะครับ โอเค เริ่มอันแรกก่อนแล้วกันนะครับ ว้าว อันแรกก็ออกมาแล้วนะครับ มาอันที่สองนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเรทออกมันดีขนาดนี้เลยเหรอ แหมมาแล้วเนี่ย ของแบบไร้สาระเริ่มออกมาแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ ตอนเราเปิด ยิ่งเราเปิดช่องขึ้นไปเยอะเรื่อยๆนะครับจำนวนการใช้กุญแจมันก็จะเยอะขึ้นด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเปิดไปทีละช่องแล้วกันนะครับ อืม <laughs> ทำไมแบบ เฮ้ย มาแล้วนะครับ มาแล้ว มาอีกแล้วนะครับ นะ ขอเป็นชั้นบนแล้วกันนะครับ เฮ้ย เริ่มมาแล้วนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ สีส้มเนี่ยยังไม่มาสักอันเลยนะครับ เราเปิดไปแบบจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ย เราเปิดไปครึ่งหนึ่งแล้วสีส้มยังไม่มาเลยนะครับ อ่า เริ่มใช้กุญแจเยอะขึ้นแล้วนะ เฮ้ย มาแล้วครับ มาแล้วครับ อันแรกมาแล้วครับ เป็นอะไรเนี่ย เป็นยันนะครับ เป็นยัน เออ เพิ่มสเตตมาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย จะหมดหรือเปล่า เหลือสี่สิบกุญแจแล้วนะครับ แหม คิดว่าคงไม่หมดนะครับ อาจจะได้อีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่าร้อยกุญแจนะครับร้อยกุญแจแล้วได้อะไรบ้างนะครับ ความจริงมันมันก็เกือบหมดทุกช่องนะผมว่า เกือบหมดเลยแหละนะครับ มันเหลืออยู่กี่ช่องเนี่ยเหลือเหลืออยู่แค่หกช่องเองนะครับ เออแต่เราก็ก็ยังไม่ไม่ถึงเนี่ยเนาะยังไม่ถึงยังไม่ถึงสีแดงนะครับ เอาไงดี เปิดให้มันจบๆเลยไหม ว่าช่องนึงมันใช้ สองพันห้าร้อย เพชรเลยอะ โอเคเดี๋ยวผมว่าพอแค่นี้ก่อนละกันนะครับ โอเคได้ของมาแล้วก็ไปใส่ซะหน่อยดีกว่านะครับ เราสามารถไปใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอใส่ครบเสร็จนะครับครบเสร็จทุกช่องแบบนี้นะครับเราก็สามารถกดจำแลงเทพไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ ฟึบ ถ้ากดจำแลงเทพไปแบบนี้นะครับ มันก็จะแบบจะเพิ่มสแต็กให้เรา ขึ้นมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ แล้วของวัตถุดิบที่ต้องใช้นะครับมันก็จะจะ เป็นวัตถุดิบขั้นสูงนะครับต้องใช้วัตถุดิบขั้นสูงแล้วนะครับ ลืมบอกไปเลยนะครับเราสามารถเอาไปใส่ ขั้นสองเอ่อพวกสัตว์วิเศษเอ่อ รุ่นสองได้นะครับมันใช้อันเดียวกันนะครับมันไม่ได้แยกนะนะครับ โอเคเดี๋ยวใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ฟึบกดจำแลงเทพมานะครับมันก็จะบวกเออสแต็กมันเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปให้ผมด้วยนะครับ อาจจะฟังแบบไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับพอดีเพิ่งตื่นนอนนะครับ โอเคบ๊ายบายไปละ